ด้านใน ฝากมาที่ทางด้านแพทย์นกร แพทย์ตักเข้าในครับด้านใน ดักในไต่ที่เพิ่งสืบเท้าแล้วจัดเลยลูกนี้โอ้โห
ติดพี่โค้งมาเลย
ไปติดกันเองครับจังหวะใส่ซ้ายของด้านด้านในฮะ
โอ้โห ติดพี่โค้งเมื่อกี้โค้งยิงยิงบังอยู่
โอ้ไปติดทางด้านโค้งปตทครับใหม่เป็นประตูไปแล้ว
ยิงไกลเลย
ไปกันต่อครับตั้งศักดาตากมาแพทนาดากรก็แรงเกินไป อย่างได้เป็นลูกทุ่มนะครับ ใส่เท้ามาครับทางด้านพยัคฆ์ลิเกฮะ ขยับซ้ายมาเบิ้ลบอลคืนครับ บอลที่นะเจ้าแฮ ซ้ายครั้งหนึ่ง ขยับเข้ากลางมาครับตอนนี้ ของเสียบอลกลางทางและแพ้นครยัดมาตั้มนครดัก แล้วเป็นนะครับทางของทางด้านตั้มศักดา ย้อนมาครับ อ่อนไหลมาแพ้นครจับแล้วสืบเท้ายัดพับไม่ได้ ยังติดครับ ขึ้นมาแล้วก็ทางด้านผู้ใหญ่ทาง กัดชากยัดย้อนมาครับนครดาวดวงน้อย เปลี่ยนแกนไปทางขวาครับจากบอลจังหวะนี้เก็บที่ทางด้าน บางชี บางชีขยับเข้าในมาบางชีลองใส่ขวาเลยฮะ โอ้ยังไม่ผ่านนะทางด้านเจ้าวีครับเป็นอย่างพุทธิกุลครับ ไปต่อครับนี้ขยับออกซ้าย
พี่ลบพี่ลบเดินไปเดินไปเดินไปพี่เดินไป
ฝากมาที่ทางด้าน
ไปไป
แดนกลางครับอ้นเล็ก จากให้นะเจ้าต้อมครับโดนดักได้ฮะ เอาแล้วครับจะเอาคืนแล้วครับอิสเนียแผ่นโจ๊กไหลมาลูกนี้บางชี้ไม่ถึงด้านในแต่ที่เพิ่งเก็บได้ครับเปลี่ยนแกนไปขวา
ช่วยไปไล่ช่วยไปไล่ช่วยไปไล่เออ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อย่างได้ครับนี้ขยับเข้ากลางมาครับอ้นเล็ก
ไปไปไป
กระดกมาที่เพชรนครสายแล้วหลอกไม่ยิงลูกนี้
โอ้โห
ยังไม่ตรงกรอบครับ อย่างได้ลูกเซตเพลงขึ้นมาครับทางขวา
แพ็กเลยแพ็กเลยแพ็กเลยเออ
ดาเตะทีแฮ แฮรุนวางมาลูกนี้นคร ขยับซ้ายมาครับนครดาวดวงน้อย อย่างได้ครับยัดมาแม่แล้วบอลออกข้างไว้นคร อย่างได้เป็นลูกทุ่มครับ ทางด้านทีเอฟซีครับ ทุ่มมาตรงนี้ครับตั้ม อ่นแล้วจะต่อ หยอดมาอ้ำ อามสุรศักดิ์ลันจวนแทงซ้ายมา บอลที่ด้านผู้ใหญ่ท่าครับแน่แล้วอิสามาเอลครับใจร้อนหน่อยอะ ใจร้อนไปหน่อยฮะ อิสมาเอล จังหวะโขกมันไกลด้วยครับน้ำหนักก็ไม่มี
ได้ไหมอ่ะ
ไปกันต่อครับขยับขึ้นมาครับนี้ อ้นเล็ก